สรุป 7 เรื่องภาษีที่เจ้าของธุรกิจควรรู้ เป็นเจ้าของธุรกิจใช่ว่าจะรู้เรื่องแต่ขายของนะคะ เรื่องภาษีก็สำคัญมาก ไม่รู้เสียทั้งเงินเสียทั้งเครดิตธุรกิจ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆเรื่องภาษี 7 อย่างที่เจ้าของธุรกิจต้องรู้ค่ะ 1. ภาษีเงินได้ ถ้าคุณเปิดกิจการในนามบุคคลต้องเสียภาษีบุคคลธรรมดา ภ.ง.ด.90 ภ.ง.ด.94 ถ้าเปิดบริษัทเสียภาษีนิติบุคคล ภ.ง.ด.50 ภ.ง.ด.51 หลักการง่ายๆ คือมีกำไรเท่ากับเสียภาษีค่ะ 2. ภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT รายได้เกิน 1.8 ล้านต่อปีต้องจด VAT แล้วยื่นภ.พ.30 ทุกเดือน แม้รายได้เป็นศูนย์ก็ต้องยื่นค่ะ 3. ภาษีหัก ณ ที่จ่าย เวลาคุณจ่ายค่าบริการค่าเช่าหรือค่าจ้าง อย่าลืมหัก ณ ที่จ่ายแล้วนำส่งสรรพากรด้วยนะคะ 4. ภาษีสรรพสามิตธุรกิจบางประเภทเช่นสุราบุหรี่รถยนต์น้ำมันต้องเสียภาษีสรรพสามิตเพิ่มด้วยค่ะ 5. ภาษีป้ายและภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ถ้ามีป้ายหน้าร้านหรือมีที่ดินอาคารพาณิชย์ อย่าลืมเสียภาษีท้องถิ่นพวกนี้ด้วยนะคะ 6. เอกสารภาษี เอกสารสำคัญมาก เช่นใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ หนังสือรับรองหัก ณ ที่จ่าย ถ้าไม่ครบ อาจเอาภาษีซื้อมาหักไม่ได้ 7. การวางแผนภาษี สุดท้ายคือการวางแผนภาษีใช้สิทธิ์ลดหย่อน และเลือกวิธีหักค่าใช้จ่ายให้ถูกกฎหมาย ประหยัดภาษีได้เยอะค่ะ สรุปเลยค่ะ เจ้าของธุรกิจต้องรู้เรื่องภาษี 7 อย่างนี้ ไม่ใช่แค่เพื่อประหยัด แต่เพื่อความสบายใจ ทำธุรกิจได้อย่างมั่นใจ ไม่เสี่ยงโดนปรับย้อนหลังค่ะ เรื่องภาษีไม่ต้องงง ถ้าคุณเข้าใจหลักการง่ายๆ กดติดตามช่องไว้แล้วคุณจะไม่พลาดเคล็ดลับภาษีสำหรับเจ้าของธุรกิจแน่นอนค่ะ